สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาภาษาไทยการแต่งคำขวัญนนะคะ โดยคุณครูณัชฎาทองช่างเหล็กค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนเนื้อหานะคะ นักเรียนต้องทราบจุดประสงค์ก่อนว่าเมื่อเรียนจบแล้ว เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ข้อที่ 1 เข้าใจหลักการเขียนคำขวัญ ข้อ 2 แยกคำขวัญประเภทต่างๆได้ ข้อที่ 3 ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีความมุ่งมั่นในการเรียนหรือว่าเรียนด้วยความตั้งใจนั่นเองนะคะ การแต่งคำขวัญ ความหมายของการแต่งคำขวัญนะคะ การแต่งคำขวัญหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่แต่งขึ้นเพื่อให้ข้อคิด และเป็นคติเตือนใจ เป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้ง อาจเป็นประโยคที่มีสัมผัสคล้องจองที่สละสลวย ง่ายต่อการจำนะคะ ต่อไปการเขียนคำขวัญ การเขียนคำขวัญมี 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือการเขียนแบบคำคล้องจองก็คือมีการสัมผัสนะคะ แล้วก็ใช้มาตราตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันสัมผัสสระนะคะ ข้อที่ 2 การเขียนแบบร้อยกรองก็คือการเขียนเป็นกลอนนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 การเขียนแบบร้อยแก้วก็คือเขียนแบบการอ่านธรรมดานะคะ ต่อไปลักษณะของคำขวัญที่ดีนะคะ ลักษณะของคำขวัญที่ดีมีดังนี้ 1. มีเจตนาที่ดีต่อผู้อ่าน ผู้ฟัง ผู้ปฏิบัติ หรือผลประโยชน์ส่วนรวม เช่นคำขวัญเชิญชวนประหยัดน้ำ คำขวัญเชิญชวนงดการสูบบุหรี่ ต่อไปข้อที่ 2 มีเป้าหมายชัดเจนเพียงเป้าหมายเดียว เช่น การให้ประชาชนเคารพธงชาติ ให้ช่วยกันรักษาความสะอาด ข้อที่ 3 มีเนื้อหาครอบคลุมเป้าหมาย ข้อที่ 4 ไพเราะ มีสัมผัสคล้องจอง มีพลังโน้มน้าวใจผู้ฟัง ให้จำและปฏิบัตินะคะ มาดูต่อว่าหลักการเขียนคำขวัญนะคะ มีหลักการเขียนอย่างไร ข้อที่ 1 เป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด มีความหมายลึกซึ้งนะคะ ข้อที่ 2 ใช้คำตั้งแต่ 2 คำขึ้นไป แต่ไม่เกิน 16 คำ ข้อที่ 3 แบ่งเป็นวรรคได้ตั้งแต่ 1 ถึง 4 วรรค ข้อที่ 4 เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมาย นะคะ หลักการเขียนคำขวัญต่อนะคะ ข้อที่ 5 ก็คือ จัดแบ่งวรรคสม่ำเสมอ ก็คือเพื่อสะดวกในการจำนั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 เล่นคำเสียงและสัมผัส หรือการซ้ำคำช่วยให้จำง่าย ข้อที่ 7 เป็นคำตักเตือนให้ปฏิบัติในทางที่ดีนะคะ มาดูตัวอย่างคำขวัญนะคะนักเรียน ตัวอย่างคำขวัญนะคะ เช่น เด็กไทยยุคใหม่ รู้รักสามัคคี รู้หน้าที่พลเมืองไทย เห็นไหมคะ จะสัมผัสคล้องจองคีกับที่ เห็นไหมคะ ทำให้เราจำง่าย ต่อไปตัวอย่างคำขวัญที่สองนะคะ ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย นี่คือ การขับรถบนถนนนะคะ เห็นไหมคะว่าจำง่ายนะคะจำง่าย ข้อต่อไปนะคะ ประหยัดน้ำสักนิด ช่วยชีวิตให้ยาวไกล เห็นไหมคะ ต่อไปก็คือดื่มนมทุกวันสุขสันต์แข็งแรง เห็นไหมคะ มันจะกระทัดรัดมีความหมายต่อไปนะคะ หนังสือคือมิตร สื่อความคิดให้ก้าวไกล เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของคำขวัญนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทเลยนะคะคำสั่งก็คือ ให้นักเรียนแต่งคำขวัญเกี่ยวกับการเรียน คนละ3คำขวัญ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ แต่งคำขวัญเกี่ยวกับการเรียน คนละ3คำขวัญนะคะ3คำขวัญ ทำลงในสมุดนะคะ จะแต่ง อย่างไรก็ได้นะคะ มี3ลักษณะ นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำการบ้าน ส่งการบ้านคุณครูตามวันและเวลาที่กำหนดนะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ